สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ แม่จะมาเปิด กล่อง
ถ้าเกิดดู
พัสดุจากแฟนคลับนะคะ ทั้งหมด สี่กล่องนะจากน้องสี่คนนะคะ
เอา
ก็จะมีอามาเรามาเปิดกัน
เด็กอันเดียวนะ
นะเปิดสี่อันเลยลูก มา
เด็ก
อันนี้นะคะจาก
อันเดียว
อันนี้จากร้าน A Claire Shop นะ
เอ๊ะไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ก็เริ่มจากนี้นะคะ จากร้าน
นะ
voving_shop
เป็นคู่แบบ
อ่า ส่งแบบ อี เอ็ม เอส มานะ สี่สิบสอง บาทนะคะ แกะดูกันเลย
อย่าห้าแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่มันป่า
อืม
มันจะกลายเป็นป่า
อะไรเนี่ย มีสลามแล้วมีอะไรมาด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนลูก
อะไรอ่ะ
ขวดน่ารักจังเลย
หัวใจเหรอ
ขวดเล็กๆค่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เด็ดๆ ลูกอมเหรอ อ่า เดี๋ยวมาอ่านก่อนนะ โน้ตค่ะ ฟอร์มพิมพ์ น้องพิมพ์นะคะ
เกมไหม
เดี๋ยวก่อนลูก ทูแม่ปูเป้แอนน้องเฌอแตมนะ มา โอ้โห น่ารักจังวาดรูปมาด้วย ให้แม่ปูเป้แอนน้องเฌอแตม หนูเคยส่งของไปให้แม่แล้วรอบนึง
ใคร ใคร ใครใคร
จำได้ไหมคะคะ
ใคร ใคร
นี่เฌอแตมนี่แม่ใส่แว่นไงลูก จำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่งมาอีกแล้วนะ หนูขอถามว่าน้องเฌอแตมชื่อจริงชื่ออะไรคะ อ่ะ น้องชื่อเด็กหญิงลินลลินค่ะ ของที่ส่งไปให้ก็มีตามนี้นะคะ มีสไลม์หนึ่งกระปุก
มันจะไปเอาเมม
อ๋อ ได้แป๊บหนึ่งนะลูก หนังสือพระเยซูประวัติมีเกมให้เล่นที่หน้าเก้า อ๋อ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ <laughs> เดี๋ยวแม่จะอ่านให้เฌอแตมฟังนะคะ
ทำไม
A Charity Christmas อืม อ๋อ นี่คือเกมนะ มีเกมให้เล่นที่หน้าเก้าด้วย นี่แหละค่ะหนังสือ ลูกอมจากเยอรมันค่ะ แต่มันเป็นภาษาไทยด้วยอะค่ะ น้องพิมพ์มันเขียนเด็ดๆน่ะ <laughs> ยังไงล่ะ เฌอแตมเอาไปแล้ว อ่า แล้วก็มี ไอ จี นะคะ ร้าน voving_shop นะ มี ไอ ดี ไลน์ มาใช่ไหม นี่ วาดรูปมาด้วย เฌอแตมกับแม่ วาดน่ารักจังเลยค่ะ แม่ใส่แว่นด้วยนะ เฌอแตมมัดจุก บ๊ายบาย
ดูว่าไง
เดี๋ยวเรามาดูสไลม์กัน
ดูว่าไง ดูว่าไง
นี่ไงคะ ตอนแม่เปิดเฌอแตมไม่รู้ นี่เฌอแตม นี่แม่ เฌอแตมไม่ให้ลูกอมแม่แล้ว
คนนี้ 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 คนนี้แม่
คนนี้ใส่แว่นตาก็ต้องเป็นแม่ไงคะ
คน
นี่เฌอแตม
อันนี้จะเป็นกับจะแบบแย่
เอา
แย่
อืม สไลม์เนื้อโอเคเลยนะคะ เก่งจังเลยค่ะน้องพิมพ์ นี่ คือก็ก็ส่งมาให้แม่นานพักหนึ่งแล้วนะ พอดีว่าแม่ก็คิว วิดีโอ ค่อนข้างเยอะอะช่วงเนี้ย ก็เลยต้องทยอยเปิดนะคะ ทยอยเปิดนี่ก็ ทิ้งไว้พักหนึ่งนะ เนื้อสไลม์ก็ยังโอเคอยู่เลย ต่อไปนะคะมาเปิดถุงนี้กันของจากร้าน acare Shop นะคะ โอ้โหเฌอแตม กิฟต์เฌอแตมเต็มเลย ขอบคุณนะคะ โอ้โห น่ารักน่ารักนั้นเลยอะมีอะไรเนี่ย นกฮูกดินสอ น่ารักจังค่ะ ดินสอแล้วก็ตรงนี้เป็นนกฮูกนะ อยู่ที่ปลายดินสอ มีสติกเกอร์ด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ ร้าน acare Shop นะคะ
อีกแล้ว
โอ้เยอะแยะเยอะแยะโอ้นี่ก็น่ารักนี่พวงกุญแจนกฮูก กิฟต์ โอ้ส่งกิฟต์มาให้เฌอแตมสี่แผงแน่ มีโน้ตไหมน่ะไม่มีโน้ตมาให้แม่เลยเหรอ อ๋อมี สวัสดีค่ะแม่ปูเป้และน้องเฌอแตม วันนี้หนูส่งกิฟต์และของอื่นๆมาให้นะคะ หวังว่าจะชอบนะ ฝากร้านหน่อยนะคะ นี่ ไอ จี acare หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ acare หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ปลอลายมืออาจไม่สวยนะคะ โหน้องน้องชื่อน้องเอแคลร์หรือเปล่า ลายมือสวยมากค่ะ ลายมือสวยมาก อ่านง่ายมาก แล้วของก็น่ารักทั้ง <coughs> ของ ของก็น่ารักทั้งนั้นเลย ของของน้องเอแคลร์อย่างเซตนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีที่หนีบผมสีชมพูสามอันนะ มีกิฟต์
อุบังอ่ะแบง
ป๊อกแป๊กสีชมพูสองอัน
แบงน่ะ
แอปเปิลเหรอลูกอันนี้ อ่ะเฌอแตมดูก่อน ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้กระต่าย เป็นที่มัดนะคะ เป็นที่มัดผม แล้วก็มีที่มัดสีชมพูหกอัน <coughs> อืม อันนี้ ก็จะเป็นที่มัดผมหัวใจสองอันดอกไม้หนึ่งอัน อันนี้เป็นที่มัดผมอันใหญ่ แล้วก็มี ที่หนีบผม แล้วก็กิฟต์สามตัวนะ
อืม
อันนี้ก็จะมีกิฟสองตัว ตึ้งๆ มีที่มัดหัวใจสองอัน อันนี้เหมือนดอกไม้ใหญ่ๆ แล้วก็ที่มัดผม ดูสิ เฌอแตมขอแม่ดูหน่อยสิ อืมโอ้โหนี่เป็นที่มัดผมแอปเปิลสองอัน อันนี้เป็นที่มัดผมค่ะ กิฟ ที่มัดผมที่หนีบ อืม ขอบคุณมากค่ะ
พยาบาลค่ะ ขอบคุณทุกอันนะคะ
เออ จาก คุณประภาวรินทร์น้องปะคะ ประภาวรินทร์สุฉันทบุตรนะ focus shop นะคะ เป็น อี เอ็ม เอส นะคะ หกสิบเจ็ด บาท
ได้ไหม
โอ้ย มันคืออะไรนะ มันติดน่ะ แม่ว่านะ มันจะต้องเกิดอาการสลามขวดแตกระหว่างขนส่งอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันคง มันน่าจะหลุดรั่วออกมาทางนี้แล้วมัน
อ้าวมีของเล่นมีมีของขนมด้วย
อุ้ยไม่เห็นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแม่แกะให้นะ ใจเย็นๆ อันนี้ อันนี้มันหกอ่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นกาวแล้วก็ ติดทุกอย่างไปด้วยกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ค่อยๆแกะให้ ฝากน้องๆนิดนึงนะคะ เวลาถ้าส่งสลามมา ใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาหนังยางมัดมาอีกสักรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเวลามันหกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวข้างในมันจะพังนะ อันเนี้ยเฌอแตมเขาชอบด้วยล่ะ แม่พยายามแกะออกมา เฌอแตมเขาชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นสิ แม่แกะให้แตมอยู่แล้วแหละ อ่า ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ชุดช็อกโกคิด เฌอแตมก็ชอบมากเลยนะ
เดี๋ยวแล้ว
ไม่เป็นไรลูกมันมันเลอะแค่ข้างนอกแต่ข้างในเราเล่นกันได้นะ มา อุ้ยตุ๊กตาคือตัว แกะใช่ไหม แพะหรือแกะตัวนี้ เดี๋ยวแม่ไปซักให้เฌอแตมนะคะ กาวซักแล้วหลุดอยู่แล้วล่ะไม่เป็นไร มีกระดาษโน้ตด้วยอ่ะ เดี๋ยวแม่จะพยายาม แกะออกมานะ เสียดายจังเลยอ่ะกลัวอ่านโน้ตไม่ได้ เนี่ยมีสกุชชี่ด้วยมันติดกับกระดาษไปแล้วอ่ะสกุชชี่ทำเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะ
กินนี่กันไหม ที่ต่อ ได้เอาเงินมาใช้ ค่ะ
คือเวลาเวลาคุณคุณพี่ไปรษณีย์ส่งของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาก็แบบเหมือนพัสดุมาไกลอย่างเงี้ยมาจากต่างจังหวัดอะก็ต้องเดินทางไกล กว่าจะขนย้ายมาถึง ใช่ไหมมันก็อาจจะแบบล้มมั่งกลิ้งมั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราบรรจุมาเราไม่ได้พันหลายๆชั้นนะคะ มันก็จะหกออกมาได้ ให้สูตรสลามมาค่ะ
แม่แม่อา
อันนี้เป็นสูตรไม่ไม่กิน <coughs> ให้อันนี้เป็นสูตรสลามนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้แม่ทำนะ เดี๋ยวนี้แม่จะทำนะ เก็บเอาไว้ก่อน ดูสิคาบจดหมายมาให้แม่ด้วยน่ารักไหม เดี๋ยวแม่จะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่เป็นไรถึงมันจะยับนิดหน่อย ได้แล้ว สวัสดีค่ะ แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตม หนูชื่อโฟกัสค่ะ ดีใจมากๆที่ได้ส่งของให้แม่ปูเป้ ของที่ส่งไปให้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ได้ส่งไปให้คุณแม่กับน้อง ก็ดีใจแล้วค่ะ รักแม่ปูเป้น้องเฌอแตมนะคะ มีความสุขมากๆ ทำคลิปต่อไปให้ผู้คนสนุกสนาน มีความสุข Love you จุ๊บจุ๊บ นี่ ไอ จี ร้าน Focus Shopping ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรียกกันไหม
เดี๋ยวแม่ไปติดตามนะคะ
เรียกกันไหม
แป๊บหนึ่งนะคะลูก ของน่ารักมากเลย อันนี้คือสไลม์ใช่ไหม มีสไลม์ด้วย มีตุ๊กตา แล้วก็มีอันนี้ขนมซึ่งเฌอแตมชอบตัวนี้มากเลย แล้วก็วาดรูปมาสวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่ว่า
ต่อไปนะคะมาจากน้อง ลาลานานะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ยี่สิบแปดบาทนะ
จะให้เยอะค่ะ
ว้าว อะไรเนี่ย เฌอแตมนี่อะไร โน้ต มีโน้ตอยู่ที่นี่ โอ้ ข้างในมีอะไรเนี่ย
หน้าเป็น ชื่อ
โอ้ เดี๋ยวนี้ดูโน้ตก่อนเนาะ สไลม์จากร้านของหนูค่ะ ถ้าติดมือต้องขอโทษด้วยนะคะ สไลม์สูตรนี้คือสูตรมาร์ชเมลโล่ค่ะ มีกลิ่นส้มด้วยนะคะ ไอ จี ร้านชื่อ slimevegishop นะคะ สไลม์เป็นสูตรใสนะคะ แต่ว่าสงสัยว่าอาจจะเก็บไว้นานไปนิดนึงแล้วอากาศมันร้อนอะมันเลยค่อนข้างจะเหลวแล้วนะ
ทำไมถึงได้ทำไมเป็นแบบ
มาเดี๋ยวแม่อ่านก่อนนะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ แม่ปูเป้ หนูชื่อเวกิค่ะ หนูเป็นแฟนคลับน้องเฌอแตมนะคะ น้องเฌอแตมน่ารักมากๆเลยค่ะ เสียงน้องเฌอแตมก็น่ารัก หนูไม่มีโอกาสเจอน้องเฌอแตมเลยค่ะ เพราะอยู่คนละจังหวัดกัน ฝากบอกสวัสดีน้องเฌอแตมด้วยนะคะ หวังว่าคงชอบของที่หนูให้ไปนะคะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เฌอแตมสวัสดีค่ะ พี่เวกิก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เวกิ
ค่ะพี่อากี
<laughs> ถ้าวาดไม่สวยหรือไม่ถูกใจน้องเฌอแตมต้องขอโทษด้วยนะคะ น้องเฌอแตม อุ้ยน่ารักมากเลย เฌอแตม พี่เวกิวาดรูปมาให้เหมือนเฌอแตมไหมน่ารักตาโตมัดจุกน่ารักไหมคะ
ขอเจ๊บ้างนะ
วาดรูปมาน่ารักมากเลย ที่ติดตู้เย็นชิ้นนี้ขอมอบให้แม่ปูเป้นะคะ ที่บ้านหนูขายที่ติดตู้เย็นค่ะ มีรูปนกฮูกแมวเต่าปลาวาฬช้างกระต่ายค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ แม่ปูเป้ รักแม่ปูเป้กับน้องเฌอแตม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ขึ้น ไอ จี ให้นะ เออ น่ารักจังเลยที่ติดตู้เย็นรูปแมว นี่ค่ะ
เจ๊
นี่คือสมุดตัวการ์ตูนโพโลโลของน้องเฌอแตม โอ้โห
ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ที่วาดสวยมากเลยอะ
ไปเลย
พี่เมกิวาดสวยมากค่ะ เอาของ
ไปเลย
ใจเย็นๆใจเย็นนี่แพตตี้อ่ะแม่เปิดให้ดูทีละหน้าดูพร้อมกัน แพตตี้ โพโลโลโหเก่งจังเลยค่ะ เอ็ดดี้ โพบี้ โพบี้ ลูปี้ น่ารักจังเลยอ่ะ เก่งมากค่ะ ถ้าชื่อตัวละครผิดขอโทษด้วยนะคะ ปลอให้น้องเฌอแตม ได้หัดระบายสีด้วยค่ะ ได้ค่ะ น่ารักมากเลย เลอะเหรอลูก นี่ปั๊มบนนี้เนี่ย ปั๊มบนนี้สิเป็นยังไง ปั๊มแล้ว โอ้ น่ารักเลยอ่ะ แล้วก็มีสกุชชี่ขนมปัง มีสกุชชี่ คิตตี้คัพเค้ก โอ้ สโลด้วยค่ะ อันนี้คือยางลบใช่ไหม ก็มีหมาโพนี่ที่เฌอแตมชอบ
ไปจะป้าป้าคนนี้
ใช่ แล้วนี่คืออะไรอะคะ ก็เปิดครบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้แม่กับเฌอแตมนะ ถ้าใครอยากจะส่งของให้แม่กับเฌอแตมก็มาติดต่อถามเรื่องที่อยู่ได้ที่ทางเพจแม่ปูเป้นะคะ แล้วแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้ไว้นะ ชวนเพื่อนๆมา subscribe ด้วยนะคะ จะได้เจอกันทุกคลิปค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แบบนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ